ในคลิปนี้เราจะมาสอนการทำฤดูใบไม้ร่วง ด้วยโปรแกรม Adobe Flash CS6 กันนะคะ อันดับแรกให้คลิกเลือกที่ Action Script 3.0 เปลี่ยนชื่อ Layer 1 ให้เป็นว่า ท้องฟ้า New Layer ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า พื้นหญ้า New Layer ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า ต้นไม้ New Layer ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า ใบไม้ร่วง เสร็จแล้วล็อกทุก layer ไว้ค่ะ ปลดล็อก layer ท้องฟ้าทำการสร้างท้องฟ้าขึ้นมา ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วล็อก layer ท้องฟ้าไว้ สร้างพื้นหญ้าขึ้นมา ปลดล็อก layer พื้นหญ้าแล้วก็สร้างพื้นหญ้าขึ้นมานะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ล็อก layer พื้นหญ้าไว้ สร้างต้นไม้ขึ้นมา โดยที่ต้นไม้นี้เราจะสร้างเป็นแบบ symbol นะคะ ต้นไม้นี้แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนเลยนะคะ ว่าเราต้องการจะสร้างต้นไม้ออกมาในลักษณะแบบใด ต้นไม้ของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ทำการแก้ไขให้จุดมันเชื่อมกันทุกจุดค่ะ เพื่อที่เราจะได้เทสีได้ ในกรณีนี้อาจมีข้อผิดพลาด เดี๋ยวเราจะสร้างต้นไม้ใหม่นะคะ ต้นไม้ของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราลากคลุมที่ต้นไม้ กด F8 ตั้งชื่อว่าต้นไม้ ชนิดเป็นแบบกราฟิกนะคะ กดโอเค ดับเบิลคลิกเข้าไป New Layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่ง ทำการสร้างใบไม้ขึ้นมาค่ะ เมื่อได้ใบไม้ตามต้องการแล้วนะคะ ให้เราทำการ Copy ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เพราะใบไม้จะต้องมีทั้งแบบที่เป็นใบสีเขียวแล้วก็ใบสีออกน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำใบไม้มาวาง เราอาจจะทำเป็นพุ่มเลยก็ได้นะคะ และที่นี้ขอทำเป็นพุ่มเลยแล้วกันค่ะ เพื่อความรวดเร็วในการจัดวาง จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็นำไปจัดวางเลยค่ะ วางได้เยอะตามที่เราต้องการเลยนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใบที่เราจะทำเป็นแบบสีออกน้ำตาลนะคะ ให้เราทำการลากคลุม แล้วก็ปรับแก้ไข ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ย่อขยายตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็นำไปจัดวาง ให้ดูสวยงามตามความเหมาะสมค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้เราทำการคัดใบนี้ไว้เพื่อทำให้เป็นใบมันร่วงลงมานะคะ เสร็จแล้วกดกลับมาที่ซีนหนึ่งทำการย่อขยายต้นไม้ตามต้องการค่ะ แล้วก็เราอาจจะ Copy ให้มันได้หลายๆต้นก็ด้วยได้ด้วยนะคะ หรือเราอาจจะพลิกแล้วแต่การตกแต่งของแต่ละคนค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วล็อก layer ต้นไม้ไว้ เปิด layer ใบไม้ร่วงขึ้นมา ทำการวางใบไม้ที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วกด F8 ตั้งชื่อว่าใบไม้ร่วง ชนิดของไทยให้เป็นแบบ Movie Clip นะคะ แล้วกดโอเค ดับเบิลคลิกเข้าไป ในเฟรมที่ 1 ให้เราทำการหมุนใบไม้ให้เป็นเหมือนในลักษณะของใบไม้ร่วงลงมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดที่เฟรมที่ 60 กด F6 ที่ปุ่มคีย์บอร์ด แล้วให้เราทำการลากใบไม้ให้มันตกลงมา ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เราคลิกขวาที่เฟรมใดเฟรมหนึ่งที่อยู่ระหว่างเฟรมที่ 1 ถึงเฟรมที่ 60 นะคะ คลิกขวาเลือก Create Classic Tween เสร็จแล้วล็อก layer 1ไว้ New Layer ขึ้นมา คลิกที่เฟรมแรกของ layer 2 กดปุ่ม F9 ที่คีย์บอร์ดเพื่อเรียก Action ขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนตรง Action Script ให้เป็น 1.0 and 2.0 ค่ะ ทำการพิมพ์โค้ดดังนี้ ตามนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดย่อ Action ไว้ มาคลิกที่เฟรมที่ 60 ของ Layer 2 กด F9 ก่อนที่เราจะกด F9 ให้เรากด F6 เพื่อ Keyframe ก่อนนะคะ เราให้กด F9 อีกครั้ง จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นให้เหมือนกับเฟรมแรกนะคะ แล้วก็พิมพ์โค้ดดังนี้ค่ะ สังเกตดูว่าถ้าหากเราพิมพ์โค้ดถูก ตรงคำสั่งตรงนี้จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดย่อ Action ไว้ กลับมาที่ซีน 1 แล้วก็ให้เราทำการย่อขยายใบไม้ตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็ Copy ให้ได้หลายใบตามที่เราต้องการค่ะ เสร็จแล้วให้ลาก layer ใบไม้ร่วงให้มันมาอยู่ใต้ layer ต้นไม้นะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ และให้เรากด Ctrl Enter เพื่อดูชิ้นงาน แค่นี้เราก็จะได้ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ถ้าหากจะให้ดีเราควรจะแยก layer ของใบไม้กับต้นไม้ออกจากกันนะคะ เพื่อจะให้ใบไม้ร่วงของเราตกมาได้แบบเป็นธรรมชาติและดูเนียนมากกว่านี้ค่ะ สำหรับการสอนการทำฤดูใบไม้ร่วงก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ